สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ พบกับช่อง DLine วันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด กันนะครับ จะมีสภาพอากาศอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับผม มีหิมะตกหนักมากช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ด ถึง สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ด และหมอกทึบ ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบเจ็ด เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเขตจับกันเลยครับ เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับ มาที่สภาพอากาศหมอกทึบนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราลงมาต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักมากนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ มาที่สภาพอากาศหมอกทึบกันก่อนนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักมากนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบาย